สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าวชาแนลครับผม มื้อนี้เนี่ยแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผม มื้อนี้ก้อยเนื้องัวน้อยขมๆ พี่น้อง โอ้โห ก้อยบักหลายเลยพี่น้อง ได้ตับหวานมานำพี่น้องเนี่ย ตับหวานๆ พี่น้อง บ่ได้ก้อยใส่เด้อพี่น้อง เลยมาจิ้มกับไอ้พริกลาบทางเหนือพี่น้อง พริกลาบทางเหนือตำมาแบบหอมๆ พี่น้อง เรียกว่าเมนูไอ้หนุมานคลุกฝุ่นพี่น้อง เมนูนี้พี่น้อง ไอ้เมนูตับกับไอ้พริกลาบทางเหนือพี่น้อง <laughs> ผักกับผักแกล้มก็ตามภาพเด้อครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับผม เอา จั่งใดก็คือเก่าครับ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมเนาะครับเนาะ มากดไลค์กดแชร์ มากดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าวชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำกันพี่น้อง บัดหาข้าวหาน้ำมาคุยนำกันเด้อครับพี่น้อง จั่งใดก็ขอโทษขออภัยผู้คนบ่กินดิบเนาะเด้อครับ คลิปนี้ครับ เอ้า ก่อนที่กินข้าวกินน้ำก็ขอจวดบักสองซาวจักบาทกันพี่น้องเอ้ย บ่กินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แล้วว่าขากินกระเตกก็ได้พี่น้อง กินของดิบของคาวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาพี่น้อง ข้าวเหนียวครับพี่น้อง ได้ติบข้าวใหม่มาพี่น้องมื้อนี้ เอา ฟังไว้ข้างล่างเลย มา มาพี่น้อง ยับมาบัดนี้ โอ้ โดนหลายพี่น้อง สิรำคาญหิวข้าวนำพี่น้องมื้อนี้ ไปเฮ็ดงานมาหิวข้าวพี่น้องมื้อนี้ คุยคำใหญ่แล้วพี่น้อง ขมจำล่ำพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง กับพริกลาบ <laughs> หวานจ่วยๆ พี่น้องเอ้ย ยามใดก็แซ่บนั่นน่ะพี่น้อง ก้อยขม คุยกับคำใหญ่ๆ เลย มา ใส่บักสองเท่าเข้าไปมั้ง กินข้าวแซ่บเลยพี่น้องนะ <laughs> กินพอกิน กินพอเป็นยานะพี่น้องเนาะ กินพอกินข้าวแซ่บ ตับพี่น้อง ตับหวาน จ้ำกับพริกไอ้ พริกลาบทางเหนือ หวานครับ หวานเลย <laughs> ข้าวเหนียวก็ติดมือดีดีพี่น้อง <laughs> เขือระโบพี่น้อง เป็นยาเด้อพี่น้อง มันเป็นเคลือบกระเพาะพี่น้อง สรรพคุณ ตับหวานมันกินน้ำตาลกับข้าวพี่น้อง หวาน <laughs> ข้าวติดมือพี่น้อง ตอนแรกนึกว่าพริกหวานมันแต่พี่น้อง พริกเผ็ดตัวนี้ <laughs> ข้าวเหนียวบ่ติดมือก็บ่แม่นข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ <laughs> สมชื่อข้าวเหนียว หนุมานคลุกฝุ่นพี่น้อง คลุกพริกลาบ เมนูใหม่ <laughs> หวานครับพี่น้องเอ้ย ลองไปจัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หนุมานคลุกฝุ่น แซ่บ เผ็ดแหละพี่น้องเอ้ย บักพริกมาตั้งหลาย ว่าสิบ่เผ็ด เผ็ดขนาด ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง หนุมานคลุกฝุ่น พี่น้อง พริกลาบทางเหนือนี่มีความหอม หอมบักแคน หอมเพิ่นใส่หลายอย่างใหญ่อย่างเดียว โอ้ ข้าศึกรบกวนนะพี่น้องเอ้ย หมากแตงแก้เผ็ดกันพี่น้อง โอ้ เผ็ดแฮง <laughs> อันนี้เป็นพริกลาบนะครับ บ่แม่นนั่นนะครับ ที่ผมมาจิ้มครับ พริกลาบทั้งหมดนะครับ เผ็ดหอมสะใจครับพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ แซ่บเผ็ดสะใจครับพี่น้องเอ้ย ตับก็หวานหวาน ก้อยขมอ่ำหล่ำกับผักกรอบๆ พริกนี่เผ็ดสุดยอดพี่น้อง พริกลาบ เมนูตับหนุมานเกือกฝุ่น <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ต่อน้องพอส่ำนี้นะครับเนาะ นั่นแหละคือเก่าครับ ก่อนจากก่อนลาเนาะครับเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับ ร่ำๆรวยๆกันสู่ทุกคนครับ สุขภาพแข็งแรงเนาะครับเนาะ จั่งใดก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ